yamaha ประเดิมแต้มแรกใน เอ เอ็ม เอ Supercross ศึก Monster Energy เอ เอ็ม เอ Supercross Championship สองพันยี่สิบสอง เปิดฉากดวลความเร็วนัดเปิดฤดูกาลในวันเสาร์ที่ แปด ที่ผ่านมา ณ แองเจิลสเตเดียมเมืองอานาไฮม์รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกาในรายการอานาไฮม์วัน โดยเป็นการชิงชัยฝั่งตะวันตก สำหรับเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นผลงานระดับท็อปของคริสเตียน เคร็กเบอร์ ยี่สิบแปด ดาวบิดเจ้าถิ่นสังกัด Monster Energy Star Racing yamaha ที่ไต่จากกริดสตาร์ทที่ สามทะยานขึ้นเป็นผู้นำในรอบที่ สาม ก่อนจะควบรถแข่ง yamaha วาย แซด สองร้อยห้าสิบ เอฟ เข้าเส้นชัยเป็นคันแรกคว้าแชมป์รุ่น สองร้อยห้าสิบ เอส เอ็กซ์ ไปครองส่วนเน็ตเรชเชอร์เบอร์ สี่สิบเก้า ทีมเมทบิดจบเกมในอันดับที่ สิบสอง ด้านอีไลโทแม็กเบอร์ สาม ประเดิมคว้าชัยภายใต้สีเสื้อค่าย yamaha ในเกมรุ่น สี่ร้อยห้าสิบ เอส เอ็กซ์ หลังบิดจบการแข่งขันด้วยอันดับที่ หก ในเกมอานาไฮขณะที่ดีแลนเฟอร์เรเดสเบอร์ สิบสี่ ตามเพื่อนร่วมสังกัด Monster Energy Star Racing yamaha เข้าเส้นชัยอันดับที่ สิบหก ศึก Monster Energy เอ เอ็ม เอ Supercross Championship สองพันยี่สิบสอง สนามถัดไปจะยกพลไปดวลความเร็วที่รีเซนทรัลโคลิเซียมเมืองโอ๊กแลนด์รัฐแคลิฟอร์เนียในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้